คำมอบขันมากเออมื้อนี้แล้วแมนมื้อสันวันดีมื้อสีวันซอบมื้อประกอบวันดีวันงามพวกผู้ขา้าพ่อแม่พ่อมด้วยเท่าแกเจ้าโคดรลุงตาทางฝ่ายซ้ายจึงได้มีขันมากมหาได้มีขันอยา่ามาซูเอามาสูเจ้าโคดรลุงตา มีทั้งยาปุ๊กแดนดีบ้านหอมมีมาพ่อมมากจีบผู้พันวางใส่ขันพ้กกันมะซูขอเซินพอเซินแม่เขี่ยวผู้หอมปากเขี่ยวมากหอมคอเขี้ยวมากเล้วขอเซิญคาดคานางวางขาเท้ามีหน่อยขอหามีหลายขอสร้างอยาให้ห้างให้ห้างมาเสริมมาแตงให้ทั้งสองได้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ ผัวข้าเมียคุนผัวหังเมียมีหักกันสืบสร้างเมื่อหน้าอายุวนโนสุขังพลังเทินขอขอบใจละลายที่ติดตามฮับเบิงฮับสม